สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา เที่ยวบ้าน เที่ยวบ้านพี่น้องเที่ยวบ้านเที่ยวบ้าน เครื่องสำอางเอาเครื่องของเราเยอะมากเลยทุกคนไม่ใช่เครื่องสำอางหรอก ของที่ว่า <coughs> ใส่หัวนั่นน่ะ เราจะมีของใส่หัวเราเยอะมากเลยค่ะ เราจะมาเที่ยวบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เราจะมาจัดเป็นให้เป็นสัดส่วน เป็นสัดส่วนทุกคน เราไลฟ์สดดีไหมอะ หรือน่าไลฟ์สดดีกว่าเนาะ ไลฟ์สดดีไหมทุกคน อัดคลิปก่อนเนาะอัดคลิปก่อน อัดคลิปก่อนเราจะมาทำ เที่ยวบ้านของเราทุกคนนะ มา เครื่องแต่งตัวเราเยอะมากเลยทุกคน เราจะเกี่ยวให้เป็นสัดเป็นส่วนนะเนี่ยเครื่อง ดอกไม้ก็ใส่ดอกไม้นะที่คาดผมก็ใส่ที่คาดผมประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ดอกเราเยอะเราเป็น ดอกเราเยอะมากเลย อันนี้ของตกแต่งบ้านเพื่อนให้มายังไม่ได้ไปทำเลยเนี่ย เนี่ยของตกแต่งบ้านนะปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนน่าจะเอาใส่ถุงไว้นะทุกคนเนาะ ดอกไม้เราเยอะมากเลยทุกคน เราจะดอกไม้ใส่กับดอกไม้เนาะ ดอกไม้ใส่ดอกไม้ดีกว่าเพราะว่าที่คาดหัวก็ใส่ที่คาดหัวนะทุกคนเนาะ สร้อยมุกเนี่ยไว้ตรงนี้ ไก่ต้มเราก็ไว้ตรงนี้นะที่คาดหัวไว้ตรงนี้นะ พูดถึงน่าจะเอาดอกไม้ไว้อันนี้จะเปิดง่ายหน่อยนะ เอาใหม่ดีกว่า เครื่องเราเยอะเดี๋ยวเราค่อยดูดฝุ่นนะ นี่อันนี้ก็เป็นหมวก ตอนที่เราถ่ายคลิปใหม่ๆทุกคนเจ้าค่ะ ไม่ได้นี่นะครับทุกคนนะ อันนี้ไฟต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนะ บางทีก็เอาปลามาทำไลฟ์สดประมาณนี้ทุกคนแต่แบตเตอรี่มันน้อยเกินอ่ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ผ้าคาดหัว อันนี้ดอกไม้แต่งสวยนะคะทุกคนเนาะ ดอกไม้เราเยอะพี่น้องเจ้าขานี่ค่ะ เครื่องอุปกรณ์เราเยอะมากนะพี่ตาทำไว้เยอะมากเลยทุกคน อันนี้กับอันนี้อันไหนใหญ่กว่ากันเนี่ยทุกคน อันนี้จะแน่น อันนี้จะนุ่ม หลายใจทุกคนเจ้าค่ะ โอ้ยกูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีพีว่าตา ไม่ได้จะเสร็จละ เราจะเอาเราที่คาดหัวไว้ต่างหากแล้วก็ดอกไม้ไว้ต่างหากนะเวลาเรากดเวลาเรา หยิบจับมันจะง่ายต่อกันนะทุกคนอันนี้ก็เป็นหัวนกนะคะทุกคน แล้วแต่อารมณ์ของเรานะ นี่ก็เป็นหัวดอกไม้ ที่คาดผมเอาไว้ที่คาดผมเนาะดอกไม้ไว้ที่ดอกไม้เนาะ ใครอยากทำคอสตูมมายืมได้นะคะ นี่คาดหัวดอกไม้ทุกคนเจ้าค่ะ ของพี่ตาเยอะพี่ตาเยอะของเยอะพี่ตาของเยอะ นี่ค่ะอันนี้เสร็จแล้ว คิดว่าอันนี้ล็อกอันนี้ได้ไหม อันนี้เป็นอันนี้เนาะ อันนี้เป็นอันนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะอันนี้ดอกไม้ มาเก็บไว้เลยอันนี้ที่คาดผมมา เอาที่คาดหัวใส่รวมกันนะ เราอันนี้ที่คาดหัวเป็นดอกไม้เนาะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ มีหัวกวางเป็นดอกทองดอกทองก็มีนะทุกคน อันนี้เป็นคริสต์มาสเดี๋ยวออกมาก่อนเนี่ยคริสต์มาสน้อยเนี่ย นี่ค่ะหัวนงหัวนกเป็นหัวดอกเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่า หัวกวางนี่เราต้องใช้คริสต์มาสนะดอกไม้นี่ไว้ใช้หน้าร้อนนะทุกคน พวกดอกไว้ต้องใช้หน้าร้อนนะ อันนี้ไว้ใช้หน้าร้อน นี่ก็ไว้ใช้หน้าร้อนทุกคนเจ้าค่ะ อันเป็นดอกกุหลาบดอกไม้นี่ต้องเอาไว้ตรงนี้ มืดไหมครับทุกคนคงไม่มืดหรอกเนาะเพราะแสงมันเข้ามาเนาะ นี่ค่ะดอกใหญ่ไหมครับทุกคนดอกใหญ่มาก อันนี้น้องเขาให้มาเนาะพี่ตายังไม่ได้ติดกาวเลยพี่ตาก็จะมาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่หัวอันนี้ก็หัว น้อง FC เขาส่งมากันทุกคน น้อง FC เขาส่งมา หลายสีสันมากเลย อันนี้เราต้องไปติดกาวก่อนทุกคนเจ้าค่ะ เราต้องไปติดกาวยังไม่มีเวลาติดกาวทุกคน เขา มันไม่ราคาไม่แพงอ่ะเนาะ แต่ว่าค่าส่งมันแพงน้องเขาบอกค่าส่งแพง บอกอย่าไปส่งนะน้องไม่เป็นไรค่ะหนูรวยก็ว่าอย่างนี้ โอเคถ้ารวยก็ส่งให้พี่ตาได้เลยประมาณนั้นพูดเล่น เขามีน้ำใจส่งให้เรานะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นอันนี้เอาไว้รวมกันเนาะอันนี้เป็นอันน้อยน้อย กระจิกกระจอก นี่เป็นที่คาดผมหมดเลยนะทุกคนเนาะเอาไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้ที่คาดผมไว้แต่งตอนคริสต์มาส อันนี้ผ้านี่เราจะเก็บไว้กับผ้าผูกคอเราเนี่ย ผ้าผูกคอ ผ้าผูกคอไว้ทำตลก ที่คาดผมเราเยอะพี่น้อง ใกล้จะมาโอ้ยอันนี้ ที่คาดผมค่ะ เอาใส่รวมกันไว้ก่อนเนาะ เราจะเอา วิกผมใส่มันมีวิกผมด้วยนะทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นที่คาดผมตอนคริสต์มาสนะ คริสต์มาสที่เราได้ใช้อยู่ทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ชุดยังไม่ได้ใส่นะครับชุดนี้ทุกคนเดี๋ยวจะมี signature อยู่ทุกคน อันนี้ที่คาดผมค่ะ ที่คาดผมมีอันอยู่ไหนเจ้า อ๋อที่คาดผมตรงนี้ก็มีนะทุกคนเยอะมากเลย โอ้โหที่คาดผมเยอะจริงๆ ต้องใส่ไว้เป็นกล่องแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ที่คาดผมค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ไว้ตรงนี้แล้วดอกไม้ก็ไว้ดอกไม้เนาะ ก็จะแยกส่วนนะทุกคนเนาะ ดอกไม้กับที่คาดผมเราก็จะแยกส่วนกันนะ เวลามันหาของจะได้หาง่ายๆพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้เฉพาะหน้าหนาวนะจะแต่งตอนคริสต์มาสนะทุกคนเนาะ แล้วก็จะเก็บไว้ต่างหากนะทุกคนนะที่คาด อันนี้ก็ที่คาดผมกระจอกกระแจมันหาของได้ง่าย นี่ยังไม่ได้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหม้อน้อยนี่เนาะวันนี้นะ วันนี้วะอีกคลิปต่อจากนี้อ่ะทุกคน เราต้องใส่ถุงไว้นะมันจะได้ อันเล็กๆน้อยๆเราจะได้หาง่ายทุกคนเราไม่ต้อง เวลาเราหาแล้วมันหายากอุ้ยเข้าไปในหม้อทำไมเจ้า นี่ครับเราจะเป็นที่เราเป็นคนจัดของเรียบร้อยนะ เรียบร้อยแบบไหนก็ไม่รู้ อันนี้เราต้องใช้อยู่แล้วตอนคริสต์มาสเนาะ เวลาเราอัดคลิปต้องใช้อยู่แล้ว เราทำ YouTube เราก็ต้องลงทุนหน่อยอะทุกคนถ้าไม่ลงทุนมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะทุกคนเนาะ เราต้องลงทุนของเราต้องลงทุนเราต้องชอบแต่งตัวบ้างนั้นเถอะบ้าไปบ้ามาก็เป็นผีบ้า อันนี้ ที่คาดผม อันนี้เราจะเอาออกเราจะใส่เปลี่ยนอย่างอื่นเนาะ อันนี้ก็คาดผมของซูสีไทยเฮา เซตนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเซตแล้วซูสีไทยเฮาเนาะ เราจะเอาคลิป ไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ทำไมเราเป็นคนชอบแต่งตัว ชอบแต่งให้มันสวยงามเวลาเราถ่ายคลิปอะทุกคน ใครเห็นก็ มันเป็นผีบ้าเหรอมันเป็นอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ชอบอะทุกคนคนมันชอบทำไงนะ ก็เห็นแล้วก็อีนี่เป็นผีบ้าหรือเปล่าประมาณนี้ นี่ค่ะแล้วก็ ให้เป็นระเบียบวินัยนะทุกคนนะ อันนี้อันเป็นที่คาดผมนะแล้วก็เอาไว้ตรงนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่เป็น โอ้ยเจ็บเข่า ทุกคนค่ะ อันนี้เป็น เฉพาะเป็นกิฟต์เนาะ อันนี้เป็นเครื่องเงินค่ะเครื่องเงินที่บอกว่า เนี่ยอันนี้เป็นเครื่องเงินค่ะทุกคนเป็นเครื่องเงินใส่หัวใส่หางนี่เป็นเครื่องเงิน เราต้องจัดให้เป็นระเบียบวินัยไตรภพก่อนนะทุกคนนะ วินัยไตรบุตรนั่นแหละ เพราะว่ามันต้อง ห้องนี้มีกล้องวงจรนะคะทุกคนแต่ว่า ห้องนี้มีกล้องวงจรปิดมันจะมีของสำคัญนิดๆหน่อยๆเนาะ มีกล้องวงจรนะคะทุกคนกล้องติดตรงนี้ค่ะ ติดตรงนี้ส่องมาตรงนี้ กล้องวงจรน้อยๆหอยสังของพี่ตานี่แหละ อันนี้ที่เป็นขนตากับวิกผมเนาะเราไว้ตรงนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะตัดติดขนตาเดี๋ยวเวลาเราใส่แว่นนะเนาะ อันนี้ก็เป็นแผนก กิ๊บนะ ที่มัดผมไว้ตรงนี้ก็ได้นะ กิ๊บติดผมค่ะทุกคน มันต้องมีกิ๊บติดผมติดอะไรประมาณนี้มันถึงจะ เนี่ยมันก็โอเคอยู่ทุกคนเจ้าค่ะ เรามีกล่องอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ ไม่รู้จะไว้ตรงไหนแต่ว่า ศพอ๋อเราจะเอาโกะมาเราใส่ตรงนี้เนาะโกะผมเนาะ เราต้องจัดกล่องเป็นระเบียบแบบนี้ทุกคนเวลาเราเอาของแล้วมันง่ายพี่น้องเจ้าค่ะ เวลาเราหยิบจับอะไรมันง่ายมันเป็นระเบียบวินัยมันเป็นระเบียบ มันจะง่าย อันนี้เป็น โลนัทผมนะครับทุกคนเนาะ อันนี้เป็นวิกผมค่ะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้เขาเลยสั่งเข้ามายังไม่ได้จ่ายตังค์ให้น้องเขาเลย เดี๋ยวก็จะโทรไปหาน้องเขาก่อน ที่พี่น้องเคยติดตามพี่ตามาก็ เห็นพี่ตาเนาะพี่จะรู้ว่าพี่ตา ใส่วงใส่วิกเวลากินโซนะทุกคนเนาะ มัน คนเราทำช่องจะทำเหมือนกันมันก็ไม่ได้ทุกคน แล้วก็ต้องทำแบบ ไหนแบบที่เราชอบนะทุกคนเจ้าค่ะ นี่เป็นเน็ตคุมหัวนะ เพราะบิ๊กอันนี้มันเก่าแล้วทุกคนมันเสียแล้วเนาะ เราต้องมาใส่เน็ตคุมไว้เพราะมันนั่นมันจะหลุดทุกคนเจ้าค่ะ มันหลุดแล้วมันไม่ดี เส้นผมมันหลุดแล้วมันไม่ดีทุกคน เพราะราคามันก็ไม่แพงอันนี้จะไปยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้น้องเขาเลยสั่งเข้ามายังไม่ได้จ่ายตังค์เลย เด็กที่วัดนี่แหละน้องนะเด็กที่วัดเห็นไหมล่ะ เวลาเราเอาเน็ตคุมแล้วก็มันจะเก็บเส้นผมมันไม่หลุดอะทุกคนเจ้าค่ะมันเก่าแล้วหลายๆสิบปีแล้วอะ สมัยเป็นนางรำอย่างนั้นนั่นอะ เป็นนางรำสมัยเป็นละอ่อนละอ่อนอ่อน นางรำเด็กวัด คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนนะคลิปเก็บดอกไม้ใส่ไหเนี่ย จัดบ้านค่ะทุกคนจัดของแต่งตัวเนาะเพราะว่าเรามีเวลาวันนี้ไม่ได้ไปไหน มันหน้าหนาวแล้วทุกคนไม่รู้จะไปตรงไหนของบ้านนั่นนะทุกคนเจ้าค่ะ เราจะว่าหมกอยู่ในรู ในห้อง แล้วต้องครอบเนี้ยแบบเนี้ยผมมันจะได้ไม่หลุด นะแบบเนี้ยทุกคนนะ วิกผมมีทุกอย่างอ่ะ ไม่มีคือผมใหม่แค่นั้นนะทุกคน ตัวเสียทรงแล้วก็อะไรยัดเข้ามันไปประมาณนี้ทุกคนนะ เอาโลนงโลนัสยัดเข้าไปเอ๊ะโลนัสเราจะจับแยกดีกว่า โลนัสเราจะจับแยก แล้วก็เอาผมปลอม ก็ผม เกี่ยวให้มันเป็นวินัยไตรบุตร มันจะได้ ง่ายทุกคนเวลาเรา เป็นระเบียบดีก็หาของง่าย มีแต่กล่องกับกล่องทุกคน โอ้ยคลิปดำมาจากไหนคลิปอันนี้ไม่ใช่คลิปนะ ก็ผมเราอยู่ไหนเจ้าขา อันนี้เป็น เน็ตผมเสร็จนี่ อันนี้เป็นเครื่องแต่งหน้า อันนี้เป็นโก๊ะใส่ผมนะเราไม่ได้ใช้แล้วก็ใส่นี่ก่อน สั่งมาที5-6 ม้วนเลยนะทุกคนนะ อันนี้เครื่องสำอางของเรา เนี่ย มันจะง่ายมากเลยทุกคน คลิป เราไปซื้อใหม่นะมันที่ปิดเปิดมันไม่ค่อยดีทุกคนเจ้าค่ะ เหมือนมันฝืดยังไงไม่รู้ เพื่อนพี่เขาบอกว่าโอ้มันจัดระเบียบมากเลยเนาะว่ะแต่ไม่อันนี้ยังไม่ค่อยระเบียบเท่าไหร่ทุกคน เนี่ยเราก็ใส่ไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ อันนี้เราก็ใส่ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะทุกคน มาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็นี่ค่ะโหแล้วก็เสร็จแล้วทุกคนเราจะเอา ดอกไม้ใส่เข้าไปข้างในก่อนทุกคนเนาะเพราะว่า อันนี้มันเป็นเฉพาะ อันนี้มันเป็นที่คาดหัวนี่เป็นดอกไม้นะดอกไม้มันใหญ่เกินเนาะทุกคน โอ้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 ตายแล้วเดี๋ยวเราก็แต่งตัวใหม่ แล้วก็หุบไว้ก่อนเนาะเวลาเราจะทำเราค่อยมาขี้ประมาณนี้ทุกคน มันจะได้ไม่เสียทรงเท่าไหร่นะดอก100 กว่าอยู่นะ จะซื้อทำไมประมาณนี้นะทุกคนไม่ใช่ความชอบ ชอบแต่งตัว ชอบ ถ้าไม่แต่งตัวมันบรรยายอักษรไม่มันกินโชว์มันจะได้อรรถรส นะเนี่ยใส่แบบนี้เครื่องแต่งตัวเรามีแค่นี้ค่ะทุกคน นี่เสื้อผ้า อันนี้ยังไม่ได้จัดยังไม่ได้พอทั้งหมดจัดทีนะทุกคนนะ ไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นที่ใส่กระเป๋าใส่เครื่องสำอางเวลาไปนู่นไปนี่เนาะมันหิ้วได้ หิ้วอย่างนี้ได้ทุกคน แต่ว่ามันนิ่มเกินแล้วก็เอาไว้ที่ ชั้นกระเป๋าแล้วเนาะ จะไว้ตรงนี้นะ มา เจอกันใหม่นะคะทุกคนเก็บบ้านเสร็จแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ